สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับเนยนะคะและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลปลวกแดงค่ะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นเองค่ะกับโครงการ Good View นะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะโดยรอบนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าค่ะอาทิเช่นโรบินสันบ่อวินนะคะแล้วก็ยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตอีกมากมายด้วยรวมไปถึงค่ะยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษานะคะอย่างโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลปลวกแดงอีกด้วยค่ะส่วนสำหรับด้านในโครงการค่ะก็มีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะมีทั้งสนามเด็กเล่นแล้วก็สนามกีฬาอีกด้วยค่ะส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะน่าอยู่แค่ไหนนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้นค่ะขนาดพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 63 ตารางวาค่ะบ้านเลขที่ 555/1 นะคะด้านหน้าบ้านค่ะก็จะมีสวนขนาดใหญ่เลยแล้วก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะสามารถจอดรถได้ประมาณ 1-2 คันเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางนะคะเป็นโซฟาขนาดใหญ่ได้และชั้นวางทีวีนะคะเดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะก็สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ค่ะเดินลงมาอีกหนึ่งโซนของตัวบ้านนะคะก็จะเจอกับห้องครัวค่ะซึ่งเรามีการ built-in เอาไว้ให้แล้วเล็กน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนพื้นที่ในการจัดเตรียมอาหารหรือว่าซิงค์ล้างจานค่ะแล้วก็จะมีประตูนะคะซึ่งสามารถเปิดออกไปบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าจะต่อเติมเพื่อทำห้องอเนกประสงค์ต่างๆได้ค่ะ ตอนนี้ค่ะเนยจะพาเข้ามาชมนะคะห้องนอนหลักค่ะหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะซึ่งห้องนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะคะซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวแล้วก็เดินมาค่ะจะเป็นห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดค่อนข้างกว้างนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางค่ะเป็นที่นอนขนาดใหญ่ได้รวมถึงยังสามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้นะคะ และอีก2ห้องนะคะจะอยู่บริเวณตรงกลางค่ะและด้านหลังของตัวบ้านนะคะซึ่ง2ห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดที่พอๆกันค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนอนนะคะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้หรือว่าอาจจะทำเป็นห้องทำงานห้องพระนะคะหรือว่าห้องแต่งตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงนะคะก็จะมีห้องน้ำอีก1ห้องค่ะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถให้สมาชิกท่านอื่นๆนะคะใช้งานได้รวมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านกู๊ดวิว เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลปลวกแดง ขับตรงไป 600 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 950 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะสนใจอยากจะมาดูสถานที่จริงหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสามารถ inbox มาได้เลยนะคะที่ช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะหรือว่าช่องทางของ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะเรายังมีทรัพย์พร้อมขายค่ะอีกมากมายเลยให้คุณได้เลือกชมพร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะพวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหนรอติดตามกันได้เลยวันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ